อาการของรถวีโก้นะครับวีโก้ไฟทีเบลนะครับไฟทีเบลกระพริบนะครับ กระพริบวิธีแก้นะครับวิธีแก้เดี๋ยวช่างโมดมาบอกนะครับ สาเหตุที่ กระพริบ เป็นเพราะ แผงหน้าปัดนะครับแผงคือแผงตัวนี้นะครับแผงตัวนี้นะครับ แผงตัวนี้นะครับ มีความชื้นนะครับมีความชื้นนะครับแผงตัวนี้มีความชื้นนะครับ วิธีแก้นะครับ จะดับนะครับเราต้องดึงเข็มขัดนิรภัยนะครับหรือ เข็มขัดนี่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน เข็มขัดของเรานะครับ หนึ่งเข็มขัดนิรภัยแล้วก็มาเสียบตรงนี้เลยนะครับ เสียบตรงนี้ปุ๊บ นี่เสียบตรงนี้นะครับเสียบแล้วไฟจะหน้าปัดจะดับนะครับ ไฟทีเบลจะดับนะครับ ไฟทีเบลจะดับหรือ อีกอย่างหนึ่ง เราเปิดไฟหรี่หรือครับเปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ไว้นะครับเปิดไฟหรี่ไว้นะครับ เพราะว่าไฟหรี่มัน หน้าปัดของมัน จะมีความชื้นนะครับแล้ว เปิดไฟนะครับเปิดไฟหรี่นะครับไฟหรี่นะครับเนี่ยไฟหรี่นะครับเราเปิดปุ๊บเนี่ยครับ เปิด ความร้อนจะระบาย แผงหน้าปัดให้ ความชื้นหายไปนะครับจะดับนะครับ หรือถ้าจะให้ดีนะครับถ้าจะให้ดีให้เรามาถอดหน้าปัดนะครับถอดตัวนี้นะครับเรียนไม้นะครับเรียนไม้หรือหน้าปัดนะครับอันเดียวกันให้เรามาถอดแล้วเนี่ยครับจะมีน็อตนะครับ น็อตตัวนี้แล้วก็ดึงออกมาเลยนะครับน็อตตัวนี้ถอดน็อตพลาสติกนะครับถอดแล้วดึงออกมาเลย ดึงออกมาแล้วเราก็ ถอดน็อต ไขควงแฉกนะครับ3ตัว3ตัวแล้วก็ถอด ปลั๊กพลาสติกข้างหลังนะครับเราไว้ตากแดดไว้นะครับตากแดดไว้ ตากแดดไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็มา ใส่นะครับก็หายนะครับเพราะว่า ความชื้นอยู่ที่ หน้าปัดนะครับหรือหน้าเรียนไม้นะครับมันจะมีนะครับ มันจะมีความชื้นนะครับเราไล่ความชื้นออก มันจะหายนะครับมันจะหายครับผม คลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็ จิ้มดูที่ ตะกร้าได้เลยนะครับผมจะขายของใน Shopee นะครับ Shopee อยู่ในแบบฟอร์ม YouTube นะครับเพราะตอนนี้ Shopee กับ YouTube เขาจับมือกันแล้วนะครับ ก็จะสนับสนุนช่างโมทนะครับช่างโมทก็ ดูสินค้าที่เราต้องการนะครับ กดเข้าไปเลย ในลิงก์นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับแล้วก็เรียกดูได้เลยนะครับชอบเราต้องการแบบไหนแม่บ้านต้องการแบบไหนเราก็กด สั่งซื้อได้เลยนะครับผมค่าได้แค่นายหน้านะครับคือเป็นนายหน้า ขายของใน Shopee ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณนะครับที่สนับสนุนครับ
ไหนมาจากที่เราเปิดแอร์นะครับเปิดแอร์แล้ว ความเย็นของแอร์นะครับความเย็นของแอร์ มันจะหมุนเวียนอยู่ในรถนะครับอยู่ในรถแล้วก็แผง หน้าปัดหรือเรียนไมล์ของเรา มันจะเก็บความชื้นไว้นะครับมันจะเก็บความชื้นไว้ทีนี้เวลา มีความชื้นแล้วแผงวงจรของเรียนไม้นะครับแผงวงจรของเรียนไม้ แผงวงจรของเรียนไม้มัน จะเป็นคือมันมีความชื้นแล้วมันจะช็อตหากันนะครับมันช็อตหากันแล้วไฟ T-belt มันถึงจะกระพริบนะครับกระพริบ วิธีแก้ที่อย่างผมบอกไปแล้วนะครับให้เราเปิดไฟหรี่หรือเสียบเข็มขัด T-belt หรือเข็มขัดนิรภัยของเรานี่แหละครับเสียบเข้าไปแล้วก็ ไฟ T-belt หรือไฟ T-belt เนาะเขาเรียก T-belt เนาะมันเขียนว่า T-belt T-belt หมายถึงสายพานนะครับสายพานเครื่องนะครับสายพานเครื่องจะดับนะครับ สายพานตัวนี้จะมีหน้าที่ ว่าเขาจะตั้งไว้กี่กิโลหรือ ได้รอบของมันหรือได้กี่ปีกี่ชั่วโมงเขาจะตั้งตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนมากเขาจะตั้งอยู่ที่ประมาณ 150,000 โลนะครับ100,000 โล 150,000 โลนะครับ เขาจะตั้งไว้ประมาณนี้นะครับประมาณ150,000นะครับ 150,000 ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้กิโลแล้ว ไฟ T-belt ตัวนี้มันจะ โชว์นะครับมันจะโชว์ แต่ถ้า อย่างที่ว่าไฟ T-belt กระพริบเนี่ยครับไฟ T-belt กระพริบ ก็หมายความว่าแผงหน้าปัดหรือ แผงเรียนไมล์ของเรามีความชื้นนะครับเราก็ต้อง แก้แบบผมเปิดไฟหรี่หรือถอดเรียนไมล์ออกมาตากแดดนะครับให้ความชื้นหายไป นะครับถ้าไม่หายจริงๆหรือมันโชว์ถ้าไม่หายจริงก็ต้องเปลี่ยนไดโอด ต้องไปหาช่างเขาเปลี่ยนไดโอดให้นะครับไดโอดแผง เรียนไมล์นะครับมันจะมีวิธีซ่อมอยู่นะครับผม ครับก็คลิปนี้สวัสดีครับ